คู่นี้แหละ รอดูแหละ
เอาตู้เราไปเอาตู้เราไป
ปัง อุ้ยคุณเพชรชน
นี่แหละอุ้ยโหมันชนกันแรงมากนะจริง
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ยโดนชนตูดมา
อุ้ย
ต่อยเกมนะผม ต่อยเกมครับไปเลยกันเลยครับ
บอลเอาหน่อยบอล
เฮ้ยโอ้โหจ้า
มึงขับไกลๆมึงขับไกลๆเพชร กับปุ้ยไว้อะ
ผมเกี่ยวอะไร
สองคนนี้หลุดเกินเชื่อกูดิ
จริง จริงระวังคุณปุ้ยอ่ะ
พยายามแล้ว พยายามแล้ว
ดูดิ
โดนชนแน่เลยว่ะวงใน ต้องออกวงนอกแล้ว
เนี่ย
เราต้องออกข้างนอกนะ
อ่า
มาอยู่ไม่ได้แล้วจริง
อุ้ย
สนามแรกมีเพชรมาตลอดนะสนามแรก
จริงสนามแรกอะคุณเพชรมาตลอด
อุ้ยโหชน
เหมือนแบบ
อย่าปุ้ย
บางลาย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 
โอ้ยชนแล้วเนี่ย
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเขาชิวแล้วว่ะ
น้อง พูดว่าน้องกี้ พี่ขอให้ได้สักรางวัลนะน้อง
หาจัดอะ
โอเค
อุ้ย ก่อนก็มา
เฮ้ยเหมือนเขาจะจุ่มเลย
คุณเพชรลอยตัวเลยนะ
เฮ้ย
เหมือนเขาไล่จุ่มคนแล้วว่ะ
เออ คนเหมือนเป็นคนเปิดสนามอ่ะ
เดี๋ยวมันจะง่ายเกิน
เหมือนคนเปิดสนาม
ไปไว้มานี้ตอนนี้รอบนี้ผมมาดีว่ะ
โจ้ใช่ไหม หรือคุณบอล
เฮ้ยเจอเส้นชัยแล้วชนยับเลย ไปเว้ยที่สองเว้ยมาดี
ก็ดีใจไว้นะ
รอบนี้มาดีรอบนี้มาดี รอบนี้มาดี ต้องทิ้งห่างว่ะสองคนนั้นอันตรายเกิน
หลังสองคนนี้ค่ะ
สองคนนี้อันตรายสุด
เออสองคนนั้นอันตรายเกิน ต้องออกให้ได้ว่ะ
ที่หนึ่งนะครับ
ที่หนึ่ง ที่สองคุณบอลที่สามคุณบอล
เขาไม่ดิฟอ่ะ เขาเน้นทางตรงอ่ะผมดิฟผมก็โดนเต็มลำ
โค้งแรกไม่ต้องดิฟไอ้บอลโค้งแรกไม่ต้องดิฟมึงใส่เลย
ชนเหรอ
มึงเหยียบเลยมึงเหยียบมิด
จู่โจมเลย
คนให้เพื่อน
เลย
แทงเลย
ให้คุณบอลเลย
แทงเลยใช่ไหมแทงเลย
บอกแล้วถูกแนวทางเลย
สนามนี้แข่งสองรอบแล้วครับ
แทงเลยใช่ไหมเพื่อน
มึงหาคนชื่อมู่หลานแล้วมึงแทงใส่เลยเชื่อกูดิ
ผมไปทำอะไรให้ใคร วันนี้ผมว่าผมน่าสงสารสุดแล้วเนี่ยมาด้วยความหวังเต็มเปี่ยมผมได้ที่หนึ่งแล้วเว้ย หลังจากนั้นก็ยับ แล้วก็
มาแล้วแล้วคุณปุ้ยอยู่ข้างหน้า อย่างเอาอ่ะเอาดิแล้วเพชรอยู่ที่สองอ่ะเอาดิ
เฮ้ยโห
จะได้แสงไหมเนี่ย
ผมรอดูคู่นี้แหละ ผมรอดูแหละ
เอาตู้เราไป เอาตู้เราไป
ปัง ปุ้ยคุณเพชรชน
นี่แหละอุ้ยโหมันชนกันแรงมากนะจริง
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย อุ้ยโดนชนตูดมา
อุ้ยปุ้ยเอาอ่ะ
รอบนะ กลับมาสนามนี้สองรอบนะอย่ารีบนะ
สวยสวยครับ
เฮ้ยจุ่มจี้จี้
บอลแซงแล้วครับ
อุ้ยมีคนลอยล้ำ
แย่แล้วมีคนไล่ลำแล้ว โอ้โห
ชน
เห็นเลยอ่ะชัดเลยอ่ะ
โห
ไอบอลมึงอยู่ท่ามกลางเพชรกับปุ้ย
สวยละสวยละ
อุ้ยอุ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
อยู่แล้วผมอยู่แล้ว
คุณเพชรว่ะ
ลอยลำแล้วไปแล้ว
โอ้ยสวยแล้วว่ะ
อย่า อุ้ยอย่าตามพี่มา
ไอ้ตัว
แล้วดูจังหวะนี้แล้วดูจังหวะนี้
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยรถไหล อุ้ย น่ากลัววะ
อุ้ยอัด
อุ้ย
จริง
อุ้ย
เฮ้ย
ปัง
โหดเกิน
ผมหวังไว้ข้างหน้าเขาอัดกัน
เดี๋ยวดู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 
ปุ้ยโหดเกิน
ผมหวังไว้ข้างหน้าเขาอัดกัน
ไปแล้ว ปัง
โอ้ดูปุ้ยปุ้ยใส่
ไปอีก
อย่าทำผม
ปัง
ผมหวังให้ข้างหน้าอัดกันผมจะได้แทงจังหวะนี้
ปุ้ยแม่งโคตรโหดอ่ะ
โอ้
ไปแล้ว
เดี๋ยวเหมือนคุณบอลไม่กล้าแซงอ่ะ
<laughs> ผมกลัว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละผมรู้สึกอย่างนั้นแหละ
เหมือนรอจังหวะแซงอย่างเดียวอ่ะไม่กล้าชน
สวยสวย
นี่มันไม่ใช่เกมแข่งรถนี่มันเกมสนุกเกอร์ <laughs> แทงกันยับ
เอาแล้ว
เฮ้ยโดนแซงว่ะจบแล้วผม เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ระวังคุณปุ้ยนะคุณปุ้ย
โอ้ย
เหนื่อยเหลือเกิน
จริงๆแล้วขับนำคุณปุ้ยนี่โคตรกดดันเลยนะ คุณเสียวหลังตลอดเวลา
<laughs>
เมื่อกี้ใครดูได้นับไหมผมโดนกี่รอบอ่ะ
คุณปุ้ยแม่งโดนแหลกอ่ะ
เออผมดูเพชร
ชนแหลกอ่ะ
ผมโดนไปกี่รอบป่ะพี่
กับรถบัม
ผม
นะ
โหดจัด
คุณ
บอมจริง
ถ้าเป็นโหมดล่องหนอะไรเงี้ยเออโอเคอยู่
ชิคาโก เปิดไฟเพิ่มบัฟกันเปิดไฟเพิ่มบัฟ
คนแล้วเห็นไหมมีคันเดียวอยู่ด้านหลังผมเอง <laughs> ชิบหายละ
รอบสนาม
จะไปยังไงวะเนี่ย
เฮ้ย
ไปก่อนเลยครับพี่ๆจนกันเลยครับ รอ
เดี๋ยวเปิดมาก็ซัดกันเลย
คุณปุ้ยแม่งชนเลยอ่ะเอาดิคุณปุ้ยแม่งชนอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเขาใส่กันแล้ววะ
ปุ้ยเบียดอ่ะ
เปิดมาก็ซัดเลยวะ
ใส่กันแล้ววะ
แล้วดู
โคตรเอา
อุ้ย
โคตรโหดอ่ะ
แล้วดูดิ
โอ้โหขึ้นไม่ได้เลยวะ ขึ้นไม่ได้เลย
โอ้น้องอาเนียเรียบร้อยบี้เลยเมื่อกี้
คุณกรณ์ระวัง
โอ้ ปล่อยให้เขาไปที่หนึ่งน่าจะสงบสุขสุดแล้วนะเนี่ย
ชนเห็นปะ
แล้วจะบอกว่าลอยลำก็ยังไงอยู่
อุ้ยขอโทษขอโทษ
เหมือนลืมไลน์ไปเลยอะเล่นอะ
จะอัดนะน่ะจะอัดคุณเพชรนะ
เฮ้ย
โดนเพชรโดน
วิ่ง
อย่าทำอย่างนั้นเลย
เข้าแล้วเหรอ ตกใจ
แล้ว
เอางี้เลย
อุ้ยมาแล้วปังนั่นไง
อุ้ยโหไม่ได้ อุ้ย
อัดอย่างเดียวอะเห็นปะ
ข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นวะ
อัดอย่างเดียวอ่ะปุ้ยอ่ะ
ข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นวะ
เกิน
หมดแล้ว
เพชรตื่นแม่
เรียบร้อยคุณกรณ์
โอ้โห
ปุ้ยเอาอ่ะ
ไปที
มีรางวัลขวัญใจปะ
เละเละโดนโดน
โอ้ยโดน
โดนแน่ไม่รอดแล้ว ไม่รอดแล้ว
ดูโดนหลงคนนี้โคตรมันเรื่องที่สอง
โดน ไม่ชนอย่างเดียวอะดูปุ้ยดิ
เฮ้ยเฮ้ยปุ้ย
โอ้ย
โคตรสุดอ่ะ
คนหนัวข้างหน้า
ไม่ชนอย่างเดียวเลยปุ้ยกู ปุ้ยเอ้ย
น่ากลัวจัง
น่าจะจัดสิ้นเดือนเนาะจะเอาเงินเดือนให้ปุ้ยเลย ฮะ คุณกรณ์ได้ที่หนึ่งปุ้ยได้ที่สอง
จบการบอกนะ
โคตรมันเลยจริง แต่เล่นเล่นยากว่ะ เอวิห้า
ถ้ามีโหมดแบบนี้นะ
เหมือนผมเล่นไม่เป็นด้วยแหละ
แฟนคุณปุ้ย
แต่เขาเล่นกันเร็วมากเลยนะ
ที่เป็นตัวละครใน ROV เลยใช่ไหม
เออแฟนคุณปุ้ยเลยอ่ะ
เล่นขับกันเร็วมากเลยอะ
คะแนนรวม คะแนนรวม
สองสามสี่สองสามสี่
แรกได้ที่ สองได้ที่ สามที่ ได้ที่หนึ่ง
สองสามสี่ผมอะ
300นะ
เย้ยินดีด้วย
ตัวที่สองโอ้
ขอบคุณครับ
รอด
คุณปุ้ยแน่เลย
ที่สามไม่อยากให้เลย
ใครอ่ะ
ที่สองที่สองไม่อยากให้เลยว่ะเพชรได้ที่สองนะครับเพชรได้ที่
อ๋อ
เฮ้ย ผิดอะไรวะพี่ผมที่หนึ่งมาตลอด
<laughs>
ผมมาแบกด้วยความหวังอะ
สนามที่สาม
ให้ค่าพยายามที่หนึ่งสนามหนึ่ง
บอล
ถ้าเอาหลายๆสนามมารวมกันก็ได้คะแนนเยอะ
บอลได้หนึ่ง
คุณบอลได้แล้ว
ยับจัดอะ
บอลไอฟูได้100
เฮ้ย
ครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องห่วงนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เงินทุกบาททุกสตางค์
คุณเพชรเอาเงินไปให้ปุ้ยนะ
ผมให้ ปุ้ยหมดเลย
ผมมีตังค์กินข้าวเซเว่นแล้วเว้ย
เพราะว่ามาหนักอ่ะ ค่าแรง
ก็ประมาณนี้นะครับกิจกรรม
ไม่ อยากขึ้นเลย
ผมพอกันแล้ว ผมไม่ไหวแล้วมันดึกแล้วนะฮะ
อยากอึดอัดอาย
เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับผม สวัสดีครับ
อยากอยู่กับเธอยันเช้าตอนอากาศหนาวๆมันก็คงจะดี มีเธออยู่ตรงนี้ babe อยากให้เธอได้รู้ฉันจะไม่ไปไหน